สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อค่ะใน episode นี้นะคะ นางเอกเราจะมีทายาทแล้วค่ะ หวังเยี่ยถึงกับไม่ทราบว่าหวังเฟยตั้งครรภ์เช่นนั้นหรือ หมอหลวงทั้งตกใจแล้วก็ประหลาดใจมาก เมื่อครู่ตอนเขาตรวจชีพจร พบว่าเหยียนหวังเฟยตั้งครรภ์ได้เดือนกว่า ทุกคนในห้องสีหน้าสงบนิ่ง เขาก็คิดเอาเองว่าจวนหวังคงทราบเรื่องนี้แล้วภรรยาเอกตั้งครรภ์เป็นเรื่องใหญ่เพียงใด โดยเฉพาะราชตระกูลเช่นพวกเขา ภรรยาเอกมีทายาทกันได้ไม่ง่ายใด หวังเฟยตั้งครรภ์แน่นอนย่อมต้องถูกทุกคนในตระกูล ยกขึ้นหิ้งกันไปนานแล้ว หมอหลวงคาดคิดไม่ถึงจริงๆว่า เหยียนหวังถึงกับไม่ทราบเรื่อง กูฮุยเหยียนยืนนิ่งอยู่กับที่ กว่าจะได้สติจากข่าวที่เพิ่งได้รับมาก็นานไม่น้อย เขาไม่สนใจคำถามหมอหลวง ถามขึ้นทันทีว่านางตั้งครรภ์นานเท่าไรแล้ว แม้ว่ากู้หุยเหยียนไม่ตอบว่าแท้จริง เขาเองรู้หรือไม่ แต่สีหน้าเขาก็บ่งบอกทุกอย่างแล้ว หมอหลวงรู้ความจึงไม่ลุกไล่ถามต่อ หากตอบว่าหวังเฟยตั้งครรภ์ได้เดือนกว่าแล้ว น่าจะราว1 เดือนครึ่ง 1 เดือนครึ่งเช่นนั้นก็มีตอนอยู่เมืองหลวง กูฮุยเหยียนบอกความรู้สึกในใจไม่ถูก เขากับหลินเหวยซีปกติอยู่ด้วยกันจึงดูไม่ออก แต่พอเอ่ยถึงเรื่องลูกบรรยากาศก็มึนตึง กูฮุยเหยียนคิดว่าหลินเหวยซีไม่ยินยอม ดังนั้นแต่ไหนแต่ไรมาเขาจึงไม่พูดถึงอีก เขาคิดว่าตนเองก็มีทายาทแล้ว มีทายาทสืบสกุลอีกสักคนหรือไม่ก็ไม่สำคัญ กูฮุยเหยียนคิดว่าตนไม่ใส่ใจ แต่พอได้ยินข่าวนี้จึงพบว่าที่แท้ในใจลึกๆของเขาก็วาดหวังอยู่ ความจริง เขาอยากให้หลินเหวยซีคลอดลูกที่เป็นของพวกเขา ถ้าหากเป็นชายเขาจะสอนอ่านหนังสือให้เรียนรู้ตัวอักษร สอนตำราพิชัยสงคราม ถ้าหากเป็นหญิงย่อมต้องมีใบหน้ากลมๆ ดวงตาก็กลมโตเหมือนกับหลินเหวยซีทุกอย่าง ทารกน้อยน่ารักเช่นนี้ ทำไมเขาจะไม่วาดหวังกัน หลายปีมานี้ นี่เป็นครั้งแรกที่กู้ฮุยเหยียนเกือบเสียอาการออกมา เขายืนอยู่กับที่เป็นนาน พอแรงกระแทกในสมองผ่านไป จึงได้กล้าอ้าปาก แต่เพิ่งถามไปได้แค่2ประโยค ใจเขาอยู่ๆพลันหล่นวูบลง เขาดีใจกับเรื่องน่ายินดีอย่างไม่คาดฝัน ที่ฟ้าประทานให้ในครั้งนี้มาก แต่หลินเหวยซีเล่านางไม่ชอบได้ยินเขาเอ่ยถึงเรื่องทายาทสืบสกุล น่าจะไม่ยินยอมคลอดลูก หรือพูดอีกอย่างคือไม่ยินยอมมีลูกกับเขา ถ้าหากนางตื่นขึ้นมา ได้ยินว่าตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจ นางจะเป็นอย่างไร กู้หุยเหยียนไม่รู้และเขาก็ไม่อยากรู้ กู้หุยเหยียนพันไม่มีกระจิตกระใจจะฟังข้อห้ามยามตั้งครรภ์ที่หมอหลวงจะบอกกล่าว เขาเพียงขยับมือคนสนิทเข้าใจความหมายก็รีบพาหมอหลวงออกไป ด้านนอกย่อมมีคนทำหน้าที่จดเรื่องสำคัญที่ต้องระวังยามหวังเฟยตั้งครรภ์หมอหลวงคำนับกู้หุยเหยียนแล้วค่อยๆถอยออกไปห้องด้านนอกตอนเขาเดินออกไปก็อดบ่นในใจไม่ได้หวังเฟยตั้งครรภ์เรื่องใหญ่เช่นนี้เหยียนหวังไม่รู้ก็แล้วไป แต่ทำไมตอนเพิ่งได้ยินข่าวดวงตาเป็นประกาย จากนั้นพริบตาเดียวสีหน้าก็เคร่งขรึมลงอีก หมอหลวงส่ายหน้าสามัญชนคนธรรมดาเช่นเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าบุคคลระดับนี้กำลังคิดอะไรกันอยู่ ข่าวหวังเฟยตั้งครรภ์ราวกับฟ้าผ่า ลงกลางกระหม่อมคนทั้งจวน จนถึงตอนนี้ในสมองหลายคนยังงุนงงอยู่ กูเฉิงเหยายามได้ยินข่าวนี้ก็อึ้งไป ลิ้นเหวยซีถึงกับตั้งครรภ์หรือ แต่ไหนแต่ไรมากู้เฉิงเหยาไม่เคยได้เกิดความรู้สึกรุนแรงถึงเพียงนี้ นางคือมารดาเลี้ยงของเขาตอนนี้นางตั้งครรภ์บุตรของบิดาเขา เก้าหรันนำสาวใช้ค่อยๆยุรญาตเข้ามา นางคาดเอาไว้แล้วว่าวันนี้หลินเหวยซีต้องเกิดเรื่องใหญ่ ดังนั้นจึงจงใจกลับไปเปลี่ยนชุดที่ห้องตนเอง จะได้มาดูเรื่องหน้าขายหน้าของหลินเหวยซีอย่างสง่างามแน่นอนเกาหรันใช้ข้ออ้างว่าไปต้มโจ๊กให้แม่สามีด้วยตนเองเกาหรันแอบยิ้มมุมปากพอเดินมาถึงประตูนางก็รับกล่องอาหารมาจากมือหนิงฝู ยกโจ๊กเดินเข้าไปในเรือนหลักด้วยตนเอง บรรยากาศในห้องอึมครึมหนักอย่างมากตามคาด ในใจเกาหลันก็ยิ่งรอบยินดี นางแซงทำเป็นไม่รู้สึกอะไร เบิกตาโตท่าทางไม่รู้เรื่อง ถามเสียงอ่อนโยนขึ้นว่าซื้อจือหมอหลวงไปแล้วหรือเมื่อคู่ข้าไปต้มโจ๊กมาไม่ได้ฟังผลการตรวจชีพจรของหมอหลวง ท่านแม่เป็นอะไรไปหรือ เกาหลันแอบวาดหวังในใจดีที่สุดคือให้ได้ยินว่าหลินเหวยซีสิ้นหวังท้อแท้ มีเรื่องทะเลาะกับเหยียนหวังอย่างใหญ่โต สุดท้ายถูกเหยียนหวังกล่าวว่าจาตำหนิอะไรพวกนี้ ไม่มีสตรีใดที่ได้รับรู้เรื่องราวรักแรกของสามีตนกับสตรีคนแรกแล้วจะยังสามารถสงบจิตใจอยู่ได้อีก ดีที่สุดก็คือหลินเหวยซีทะเลาะกันใหญ่โตกับเหยียนหวังด้วยเรื่องนี้ ทำให้เหยียนหวังโมโหพร้อมกับล่วงเกินกู้เฉิงเหยา สถานะเสินซื่อในจวนเหยียนหวังสูงส่งปานไหน เก้าหรันต้องการให้หลินเหวยซีจดจำใส่ใจเอาไว้ตลอดไปนางก็แค่ของซึ่งมาแทนที่ไม่ว่านานเพียงใดนางก็มิอาจแทนตำแหน่งเซินซื่อ ในใจเหยียนหวังได้นี่ก็คือผลตอบแทนที่หลินเหวยซียื่นมือเข้ามายุ่งเรื่องรับบุตรบุญธรรมจวนอิงกัวกงทำลายอนาคตอันงดงามของน้องชายนาง เกาหรันอย่างไรก็เป็นคนที่กู้เฉิงเหยาคิดอยากแต่งมาแต่ต้น หลินเหวยซีกลับเป็นแค่ของแทนที่ที่จะมีหรือไม่มีก็ได้ เหยียนหวังแต่งกับนางก็พอต้องใจรูปโฉมนางเท่านั้น พอเกาหลันคิดถึงว่าหลินเหวยซีจะมีชีวิตใต้เงามืดของเซินซื่อตลอดไป ก็ดีอกดีใจจนเกือบหัวเราะออกมา สามารถได้เห็นหลินเหวยซีทุกข์ทรมานใจ นับว่าไม่เสียแรงที่ตั้งใจลงทุนวางแผนมาหลายวัน พยายามคิดหาทางให้สมบัติของเซินซื่อ มาปรากฏต่อหน้าอีกฝ่าย เก้าหรันยิ้มแย้มมองกู้เฉิงเหยา แต่ไม่รู้ว่าทำไมกู้เฉิงเหยาจึงพูดไม่ออก เขาหันหน้าหนีไม่อยากพูดอะไรต่อ เก้าหลันถูกกู้เฉิงเหยาเมินต่อหน้า ผู้คนก็รู้สึกกระอักกระอ่วนอย่างมาก นอกจากความกระอักกระอ่วนยังมีความอับอายจนแปรเปลี่ยนเป็นความโมโห บ่าวข้างๆเห็นซื่อจือเฟยถือกล่องอาหารเข้ามา ยืนอยู่ตรงกลางห้องโดยไม่มีใครสนใจ หาทางลงไม่ได้ก็รีบเข้าไปกู้สถานการณ์ เรียนซื่อจือเฟยหมอหลวงบอกว่าหวังเฟยชีพจรลื่นไหลแล้ว 2-3 วันนี้ต้องใส่ใจเรื่องบำรุงร่างกายให้อบอุ่นที่เหลือก็ไม่มีอะไรเจ้าค่ะเกาหรันยิ้มรับคำไปตามสัญชาตญาณนางกำลังจะกล่าวต่อสมองพันสะดุดกึกเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆได้สติคืนมาชีพจรลื่นไหลหรือ บ่าวหญิงที่คอยปฏิบัติรับใช้คิดว่าซื่อจือเฟยไม่เคยตั้งครรภ์ จึงไม่ทราบว่าชีพจรลื่นไหลคือสิ่งใดนางได้แต่พูดออกมาตรงๆอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นว่าชีพจรลื่นไหลก็คือชีพจรมงคล หวังเฟยตั้งครรภ์แล้วเจ้าค่ะเก้าหลันยามนี้งุนงงอึ้งงันอยู่กับที่ไปแล้วจริงๆหลินเหวยซีถึงกับตั้งครรภ์แล้วหรือ เป็นไปได้อย่างไรนางแต่งเข้ามาก่อนหลินเหวยซีครึ่งปี นางยังไม่ตั้งครรภ์เลยอีกฝ่ายจะเร็วกว่านางเช่นนี้ได้อย่างไร บ่าวหญิงคิดว่าสีหน้าไม่อยากจะเชื่อของซื่อจือเฟยเป็นเพราะว่าตกใจและเสียหน้า เนื่องจากแต่งงานมาปีกว่าแล้ว ท้องนางนั้นก็ไม่มีข่าวอันใด ส่วนแม่สามีที่แต่งทีหลังกลับตั้งครรภ์ก่อน เรื่องเช่นนี้ไม่ว่าเกิดกับลูกสะใภ้ที่ไหนก็ต้องรู้สึกยากจะทำใจเป็นอย่างมาก บ่าวหญิงนึกแปลกใจกับแม่สามีและลูกสะใภ้ อายุไล่เลี่ยกันตรงหน้าคู่นี้ นางเองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้หาได้ยากแท้ๆคนปกติหากแม่สามีเป็นไม้วันๆนางคงเอาแต่จ้องมองลูกชายลูกสะใภ้ตาปริบๆทั้งครอบครัวหวังแค่สามีภรรยาหนุ่มสาวจะมีข่าวมงคลเร็ววัน ผู้ใดจะรู้ว่าจวนเหยียนหวังกลับตรงกันข้ามลูกสะใภ้มาแสดงความยินดีกับแม่สามีที่มีข่าวมงคลประหลาดพิกลดีแท้บ่าวหญิงแอบชำเรื่องมองเหยียนหวังแวบหนึ่งก่อนจะเหลือบไปทางซื่อจือในใจก็อดสอดรู้สอดเห็นไม่ได้ บิดาเจ้าก็คือบิดาเจ้าดังคาดไม่ว่าด้านไหนๆเหยียนหวังก็โดดเด่นนำหน้าซื่อจือ เกาหลันแอบหวังว่าหลินเหวยซีจะไม่รู้จักเจียมตัวมีเรื่องกับเหยียนหวังปรากฏว่านางกลับต้องมาได้ยินอะไรเช่นนี้แทนผลลัพธ์ผิดแผกไปจากที่หวังไว้อย่างลิบลับเช่นนี้ กระแทกใจเกาหลันจนนางทรงตัวเอาไว้ไม่อยู่สีหน้าเคร่งขรึมลงทันทีแทบจะระงับอารมณ์ตนเองไม่ไหว เกาหลันรีบก้มศีรษะลงปิดบังสีหน้า นางมองกล่องอาหารในมือพลางนึกเยาะเย้ยตนเองอย่างที่สุด นายหญิงของจวนตั้งครรภ์นี่เป็นเรื่องดีงามยิ่งใหญ่ปานไหน แต่เจ้านายทั้งสามในจวนหวังกลับจมอยู่ในภวังค์ความคิดของตนเอง บรรยากาศในห้องอึมครึมเงียบงันอย่างน่าแปลก บรรดาบ่าวไพร่ต่างสบตากัน แม้มีใจคิดประจบสอพอขอซองแดงตอนนี้กลับไม่กล้าเอ่ยอะไรออกมา ห้องด้านในมีเสียงเคลื่อนไหวดังแว่วมาเล็กน้อย กูฮุยเหยียนได้สติคืนมาหลุดจากห้วงภวังค์แทบจะไม่ทันได้คิดก็เดินเข้าไปด้านในทันทีกูเฉิงเหยากับเกาหรันที่เดิมทียืนอยู่กับที่ราวกับศิลาสลัก ทั้งสองต่างคิดเรื่องของตนเองอยู่แต่ยามนี้กลับแสดงอาการเคลื่อนไหวเหมือนกัน ทั้งสองมองตามแผ่นหลังของกู้หุยเหยียนไปพร้อมกันโดยไม่ได้ตั้งใจ พางเงี่ยหูฟังเสียงจากห้องด้านใน ครั้งนี้หลินเหวยซีหลับไม่สบายอย่างมากตอนตื่นขึ้นมาก็ไม่คิดจะขยับตัว เอาแต่จ้องมองม่านเตียงนิ่งเงียบ กูฮุยเหยียนเข้ามาเห็นท่าทางของนาง ใจที่เคร่งเครียดอยู่ก็ยิ่งเคร่งเครียดหนักขึ้นไปอีก นี่เป็นครั้งแรกที่กู้ฮุยเหยียนบังเกิดความคิดอยากหลบเลี่ยงขึ้นมา ในชีวิตที่ผ่านมาของเขานี่นับเป็นเรื่องที่ไม่อาจจินตนาการได้เลย แต่เขาเพียงแค่ลังเลชั่วขณะก็สงบใจลงได้ ปัญหานี้อย่างไรก็ต้องเผชิญหน้า แม้สิ่งที่เขากำลังจะได้ยินเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากรับรู้เลยก็ตาม กู้หุยเหยียนนั่งลงข้างเตียง อารมณ์ไม่อาจเรียกได้ว่าดีนัก แม้กระนั้นในเวลาเช่นนี้เขาก็ยังคงบรรจงช่วยเหน็บผ้าห่มให้หลินเหวยซี เก็บมือนางที่พ้นออกมาเข้าไปไว้ใต้ผ้าห่มอย่างเบามือ หลินเหวยซีเห็นสีหน้าของกู้หุยเหยียน ก็หัวเราะเยาะตนเอง หวังเยี่ยท่านรู้แล้วหรือ ใช่ กู้หุยเหยียนกล่าวเบาๆว่าข้าอยากรู้ว่าเจ้าคิดอย่างไร ดูสิ แม้แต่ในเวลาเช่นนี้เขาก็ยังคงอดทน และละเอียดอ่อนปานนี้ หลินเหวยซีรู้ว่าคิดเช่นนี้ไร้สาระสิ้นดี แต่นางก็ยังคงอดคิดไม่ได้ หากตอนแรกคนที่แต่งงานกับเขาไม่ใช่นาง แต่เป็นสตรีอื่น กูหุยเหยียนจะยังคงโปรดปรานนาง ตามใจนาง สอนหนังสือนาง พานางขี่ม้าเช่นนี้หรือไม่ หลินเหวยซีถึงกับกำลังคิดว่า ตอนที่เหยียนหวังได้พบกับเซินซื่อเขาเป็นเช่นไร การที่เขาเอาใจใส่อย่างละเอียดอ่อนเช่นนี้ เพราะเขาก็ทำเฉกเช่นเดียวกันนี้กับเซินซื่อด้วยใช่หรือไม่ ต่อมาพอเซินซื่อจากไป นิสัยเหล่านี้ของเขาก็ยังคงอยู่ แววตาเจ็บปวดของหลินเหวยซีเผยออกมาอย่างไม่อาจระงับ วันนี้ไม่รู้ว่านางเป็นอะไรไป อารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษ เห็นอยู่ว่าตอนเพิ่งแต่งงานก็รู้เรื่องนี้แล้ว แต่ตอนนี้ในใจกลับปวดแปบจนแทบทนไม่ไหว แน่นอนนางย่อมรู้ว่านี่คือกับดักของเกาหลัน เกาหลันกำลังรอให้นางหึงหวงเรื่องเสินซื่อ ไม่เจียมตัวไปหาเรื่องกับเหยียนหวัง สุดท้ายทำให้กู้หุยเหยียนนึกรังเกียจนาง ในใจหลินเหวยซีทราบกระจ่างเป็นอย่างดี แต่นางถึงกับมองดูตนเองตกลงไปในกับดักด้วยตาตนเองเช่นนี้ ข้าคิดอย่างไร ข้าคิดอย่างไรสำคัญหรือ อย่างไรพวกท่านจึงจะเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างแท้จริง ตอนแรกหวังเยี่ยแต่งกับข้าก็เพราะเมตตา ที่หวังเยี่ยคิดเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย กู้หุยเหยียนเห็นหลินเหวยซีร้องไห้ ก็ให้ปวดใจยิ่ง แทบจะอยากตอบรับทุกเรื่องที่นางต้องการ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกพิกลอยู่ อันใดคือครอบครัวเดียวกัน ท่านยังคิดปอบข้า หลินเหวยซีน้ำตาร่วงเผาะ ผิวนางขาวราวหิมะ ยามพิงอยู่ที่หัวเตียงเช่นนี้ ก็เห็นเส้นเลือดที่ลำคอ นางดูอ่อนแอ ราวกับแค่ใช้แรงบีบก็จะแตกสลาย ดวงตานางกลมโต น้ำตาที่คอเบ้าก็เอ่อล้นออกมา ก่อนจะหยาดหยดผ่านขนตา แล้วก็ร่วงลินลงข้างแก้ม ไหลลดเข้าไปในคอเสื้อ ในดวงตานางยังคงมีน้ำตาคลอขัง แต่กลับฝืนหัวเราะ เสียงเย็นฟังดูเปราะบาง ก็ใช่สำหรับหวังเยี่ยแล้วตั้งแต่ต้นข้าก็แค่ภาระข้าเองที่เอาแต่เกาะติดท่านไม่ยอมไป ให้ท่านพาข้าออกจากเมืองซุนเต๋อต่อมายังหน้าด้านหน้าทนไปขอให้ท่านแต่งงานกับข้าสตรีเช่นนี้จะเทียบกับหวังเฟยเซินซื่อที่เป็นรักแรกพบของท่านได้อย่างไรกู้หุยเหยียนตอนเริ่มได้ยินก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องในที่สุดตอนนี้เขาก็มั่นใจแล้วว่าเรื่องที่พวกเขาคุยกันอยู่นี้เป็นคนละเรื่องกัน กู้หุยเหยียนกุมมือหลินเหวยซีไว้คิดให้นางสงบสติอารมณ์ลงสักหน่อยก่อน หลินเหวยซีกำลังโกรธกรุ่นจึงสะบัดทิ้งทันทีอย่างไม่คิดจะทนต่อ แต่หนนี้กู้หุยเหยียนไม่ยอมตามใจอีกฝ่าย มือเขาออกแรงเล็กน้อยกดนางเอาไว้มั่นอย่าดื้อ หลินเหวยซีร้องไห้สะอึกสะอื้นน้ำตานางร่วงเผาะๆดวงตาที่มีน้ำตาคอขังเต็มสองเบ้าจ้องมองกู้หุยเหยียนเขาถอนหายใจลง แล้วก็นั่งลงโอบกอดไหล่นางเอาไว้ ค่อยๆรั้งศีรษะนางให้พิงลงที่บ่าตนเอง อย่าร้องไห้เรื่องราวไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด หลินเหวยซีไม่เชื่อนางเกลียดท่าทางกู้หุยเหยียนตอนนี้มากเขาหมายความว่าอย่างไรเห็นอยู่ว่าคิดถึงภรรยาเก่าแต่กลับมาแนบชิดกับนาง กู้หุยเหยียนเห็นนางเป็นอะไรหลินเหวยซีออกแรงคิดผลักกู้หุยเหยียนออกสองมือพึ่งขยับก็ถูกยึดเอาไว้ทันทีห้ามขยับตอนนี้เจ้าไม่อาจทนรับแรงกระทบกระเทือนไหวหลินเหวยซีไม่ทันสังเกตท่าทางระมัดระวังมากเกินไปของกู้หุยเหยียนนางทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วซบลงบนบ่าของกู้หุยเหยียนแผดเสียงร้องไห้ดังลั่นออกมา กู้หุยเหยียนรับรู้ได้ถึงเสียงสะอื้นไห้ของคนในอ้อมกอด บ่าของเขาไหวเล็กน้อย เล็กน้อยจนแทบจะทำให้สงสัยว่า หากเขาใช้แรงมากขึ้นอีกนิดก็จะทำให้นางแตกสลายได้ กู้หุยเหยียนปวดใจจนอารมณ์ความรู้สึกสับสนพังทลายไปหมดสิ้น เขาคิดว่าตอนนี้ไม่ว่าหลินเหวยซีจะร้องขอสิ่งใดแม้ว่านางไม่ต้องการลูกคนนี้คิดต้องการทำแท้งอย่างเงียบๆเกรงว่าเขาก็คงจะเห็นด้วย หลินเหวยซีไม่รู้ร้องไห้อยู่นานเท่าไหร่ นานเสียจนช่วงไหล่เสื้อของกู้หุยเหยียนเปียกเป็นวงๆ อารมณ์ของนางจึงค่อยๆสงบลง นางเช็ดน้ำตาจนแห้งก่อนจะออกแรงผลักเขาออก กูฮุยเหยียนจนใจจริงๆ เมื่อครู่จะใช้งานเจ้า ก็ทำท่าเชื่อฟัง ทำท่าน่าสงสาร พอร้องไห้เสร็จก็ทำเป็นไม่รู้จักกัน แต่เขาฝืนใจนางไม่ลง จึงปล่อยมือตามที่นางต้องการ ค่อยๆวางนางลงพิงหมอนอย่างระมัดระวัง ร้องไห้เสร็จแล้วลือ ตอนนี้หลินเหวยซีค่อยๆมีเรี่ยวแรงกลับคืนมา ในสมองล้วนมีแต่โทสะ นางจ้องมองเขาอย่างเอาเรื่องแวบหนึ่ง น้ำเสียงไม่พอใจ เกี่ยวไรกับท่านด้วย ช่างเจ้าอารมณ์จนน่าตกใจจริงๆ เห็นอยู่ว่าสุขภาพอ่อนแอเช่นนี้ อารมณ์กลับรุนแรงเกินคาด กูฮุยเหยียนรู้สึกอยากจะหัวเราะขำ เขากล่าวว่าเจ้าร้องไห้ก็ร้องแล้ว ระบายก็ระบายจบแล้ว ตอนนี้ฟังข้าพูดดีๆได้แล้วใช่ไหม หลินเหวยซีเมินหน้าหนีไม่อยากรับฟัง แต่กู้ฮุยเหยียนกลับรั้งไหล่ของนางเอาไว้อย่างไม่ยอมให้ปฏิเสธ แรงที่เขาใช้อ่อนโยนเป็นอย่างมาก แต่กลับทำให้นางไม่อาจสลัดหลุดได้ ซีเอ๋อมองข้า หลินเหวยซีไม่อยากจะสนใจอีกฝ่าย ทว่าสายตากู้ฮุยเหยียนก็เอาแต่จับจ้องใบหน้าด้านข้างของนาง ยังไม่ยอมแพ้ ผ่านไปครู่หนึ่งนางจึงค่อยๆหันหน้ามา น้ำเสียงยังคงกระเงากระงอด เจือกระแสสะอื้นหลังผ่านการร้องไห้มา อันใดเล่า เจ้าตั้งครรภ์แล้ว หลินเหวยซีอึ้งไปครู่หนึ่ง ผู้ใด กู้ฮุยเหยียนได้แต่มองตานางกล่าวย้ำทีละคำ และย้ำอีกรอบว่าสีเอ๋อเจ้าตั้งครรภ์แล้ว นางตั้งครรภ์แล้วหรือ หลินเหวยซีอึ้งไปนานก่อนจะได้สติกลับมา กูฮุยเหยียนกำลังพูดอะไรอยู่ ริมฝีปากของนางสั่นละริก ยกมือไปวางไว้ที่หน้าท้องอย่างไม่รู้ตัวข้าตั้งครรภ์แล้ว ตอนไหนกัน เมื่อครู่ท่านหมอหลวงตรวจชีพจร พบว่าตั้งครรภ์ได้เดือนครึ่งแล้ว ฝ่ามือหลินเหวยซีวางอยู่บนหน้าท้องแบนราบ รู้สึกแทบไม่อยากจะเชื่อ ที่นี่ถึงกับมีชีวิตน้อยๆแล้ว และยังมีมาได้เดือนครึ่งแล้ว ลูกของนางในชาติภพนี้ถึงกับมาอยู่กับนางเงียบๆ อย่างไร้สำเนียงในตอนที่ไม่ทันได้รู้ตัว หลินเหวยซีอึ้งไปชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็พลันมีปฏิกิริยาตอบรับทันที เช่นนั้นเมื่อวานซืนที่ข้าไปขี่ม้ามา เมื่อวานข้ายังกินเกล็ดน้ำแข็งอิงเทา หมอหลวงยังอยู่ไหม ตั้งแต่กู้หุยเหยียนบอกข่าวนี้ออกมา ก็เอาแต่จ้องมองสีหน้าหลินเหวยซี จนกระทั่งถึงตอนนี้ ในที่สุดเขาก็คลายความกังวลลง ดีมาก ลินเหวยซีไม่รู้ว่านางตั้งครรภ์ในเมื่อนางเป็นห่วงเรื่องขี่ม้าและเกล็ดน้ำแข็งผลไม้ เห็นได้ชัดว่านางมิได้เคยมีความคิดว่าไม่ต้องการลูกคนนี้ กูฮุยเหยียนคลายความกังวลในใจลง ความรู้สึกเปลี่ยนจากขุ่นมัวเป็นแจ่มใสอย่างรวดเร็ว จิตใจพองฟูขึ้นอย่างคาดไม่ถึง กูฮุยเหยียนไม่เคยรู้เลยว่า เขาถึงกับดีใจอย่างรุนแรงเช่นนี้ได้ เขาไม่เคยรู้เลยว่าเพราะคำพูดประโยคเดียว อารมณ์ตนเองถึงกับแปรเปลี่ยนได้รวดเร็วเช่นนี้ อารมณ์กู้ฮุยเหยียนพันแจ่มใส ยามนี้ในที่สุดก็นึกถึงหมอหลวงที่ถูกเขาไล่ไปได้ ช่วงหลินเหวยซีตั้งครรภ์ต้องระวังอะไรบ้าง ตนเองยังไม่ทันได้ฟังเลย ไปตามท่านหมอหลวงกลับมา ให้เขามาพูดอีกรอบก็แล้วกัน กูฮุยเหยียนคิดแล้วก็จะลุกขึ้น แต่หลินเหวยซีอยู่ๆพันรั้งข้อมือของเขาเอาไว้ สีหน้าไม่รู้เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขึ้นมาตอนไหน หวังเยี่ยเดิมข้าไม่คิดจะเอ่ยถึงเรื่องพวกนี้ แต่ในเมื่อครู่เริ่มต้นเอาไว้แล้ว เช่นนั้นก็พูดให้กระจ่างพร้อมกันไปเลยจะดีกว่า ข้าอยากคุยกับท่านเกี่ยวกับเรื่องอดีตหวังเฟยเซินซื่อเอาละค่ะนางเอกของพวกเรา <laughs> หลังจากที่พูดกันคนละเรื่องนะคะ กับท่านกู้ฮุยเหยียนท่านเหยียนหวังของพวกเราเนี่ยจนกระทั่งแบบเหยียนหวังนั้นต้องตั้งสติแล้วก็ค่อยๆสางไปทีละเรื่องนะคะ แต่แล้วค่ะในท้ายที่สุดนะคะนางเอกของพวกเราก็ ยังปล่อยวางไม่ได้เดี๋ยวต้องคุยกันหน่อยต้องคุยกันหน่อยแล้ว เรื่องของอดีตนะคะ หวังเฟยเซินซื่อนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราตามไปใน episode หน้านะคะ ว่านางเอกของพวกเรานี่จะโก๊ะโก๊ะบึ้งบึ้งงอนงอนอะไรท่านหวังเยี่ยของพวกเราอีกนะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ